สวัสดีครับ วันนี้วันวิสาขบูชาจะพาไปไหว้พระที่วัดไผ่ตันนะครับสะพานควาย การเดินทางไม่ยากนะครับ ถ้าสามารถมารถไฟฟ้าได้มาลงที่สถานีสะพานควายเดินลงมาประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็เจอทางเข้าวัดแล้วก็เดินมาสุดซอยก็จะเจอกับวัดเลยนะครับ วันนี้เรามาไหว้กันที่พระวิหารนะครับ หลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีพระพี่น้องของหลวงพ่อโสธรอีก ห้า พระองค์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ เวลาเข้ามานะครับก็มีส่วนที่เป็นนะครับตีระฆังแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาเสร็จแล้วเนี่ยเราจุดธูปด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาไหว้อธิษฐานภายในนะครับ ภายในวิหารเนี่ยทำสวยนะครับ เป็นการจิตรกรรมฝาผนังแบบประดับมุกนะครับ เพิ่งเคยเห็นที่วัดนี้ที่เดียวนะครับ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีนะครับหลวงพ่อนะครับที่เป็นพระพี่น้องของหลวงพ่อโสธรเนี่ยทั้งหมด ห้า พระองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ อ่า ก็มีครบเลยห้าพระองค์นะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ถ้ามาแถวสะพานควายมาเดินเล่นจตุจักรแนะนำมาไหว้พระกันนะครับ